นาเกลมันเซ็ง มูลเลอร์หมูหก ชี้พี่เสือเล่นดีสุดรอบหลายเดือน ยูเลียน นาเกลมันพูดถึงจังหวะที่โทมัส มุลเลอร์พลาดการทำประตูจากลูกโหม่งจนส่งผลให้ทีมไม่สามารถฉกฉวยโอกาสความได้เปรียบขณะที่มีสกอร์นำบียาร์เรอัลอยู่ 1-0 การแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย นัดที่ 2 เสือใต้ตกรอบด้วยน้ำมือคู่แข่งจากสเปนด้วยสกอร์รวม 2-1 ทีมดังเมืองเบียร์มีโอกาสสำคัญในการใส่สกอร์นำจากลูกโหม่งในครึ่งหลังของมูลเลอร์ แต่เขาจบไม่ได้สุดท้ายลูกทีมของอูไน เอมิลี่ได้ประตูตีเสมอช่วงท้ายเกม โทมัสต้องใส่สกอร์จากลูกนั้น คุณไม่มีโอกาสแบบนั้นบ่อยหรอก นาเกลมันกล่าวกับ Amazon Prime อย่างไรก็ตามเขาระบุว่านี่คือฟอร์มที่ดีที่สุดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาของบาเยิร์นมิวนิกนัดแรกเป็นกุญแจสำคัญเลย เราแพ้การดวลในเกมนั้น เราเล่นกันได้ไม่ดี วันนี้เราทำได้ดีมาก เทคนิคเราก็เป๊ะมาก ในแง่ของความกระตือรือร้นถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เราจำเป็นต้องทำประตูให้ได้มากกว่านี้ แต่โดยรวมถือว่าดีแล้ว เรา counter-pressing ได้ดี แล้วก็กระตือรือร้นกันมากๆในการวิ่ง